อ๋อใช่ใช่มีใครไม่รู้ว่าส่งคลิปพี่แพมมาให้หนูหมายถึงว่ามีคนอ่ะส่งเป็น greeting ชื่อหนูไปให้พี่แพมแล้วพี่แพมก็ทำใช่ไหมแล้วใครสักคนนี่แหละส่งมาให้หนูส่งมาหาหนู คนแกล้งใครทำอย่างนั้นแล้วหนูก็ส่งไปแซวพี่แพมด้วยว่าแบบ save ไว้แล้วนะเก็บไว้รอยันลูกบวชอะไรอย่างงี้ <laughs> แล้วพี่แพมก็บอกอะไรอะอย่าให้ถึงตาตัวเองบ้างนะต้องมีใครเขียนวะนะไม่ต้องมีคนชื่อพี่แพมวะนะนั่นแหละทำไมถึงส่งชื่อหนูไปทำไมไม่ส่งชื่อตัวเองล่ะชื่อตัวเองก็มีนะ <laughs> เวลาแพมพูดกับโยแบบนั้นไหมเวลาแพมพูดกับโยแบบนั้นไหมหมายถึงพี่แพมพูดกับหนูแบบใน greeting หรือเปล่าใช่ไหมไม่ค่ะเราคุยกันแบบเนี้ยเหมือนที่หนูคุยกับทุกคนอะใน greeting พี่แพมจะมีความแบบ อย่างนี้ใช่ไหมแต่แบบปกติเวลาคุยกันก็จะแบบโยน่ะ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  นั่นแหละ ประมาณนั้นใครนะใครกันใช่ใครส่งบ้านน้องแพมแพมเล่นเกม เลยไปขวา <laughs> เลยไปขวามาส่งให้บ้านน้องแพมแพมเล่นเกมเลยไปขวามาส่งให้โอเคเข้าใจแล้วค่ะโอเคคุณใช่ไหมคุณเป็นคนส่งใช่ไหมคุณคนนี้ อร่อยเราสนิทกันแล้วใช่ไหมใช่ค่ะไม่งั้นหนูไม่คุยกับทุกคนอย่างนี้ไม่นั่งกินให้ดูไม่เปิดหน้ามาให้ทุกคนดูแล้วก็ไม่น่าสดมาเลยหรอกค่ะ เราเลิกสนิทกันดีกว่าค่ะเราเลิกเป็นเพื่อนกันดีกว่าเป็นแฟนกันดีกว่า มุกนี้ได้ อะไรกันครับเนี่ยเป็นผลไม้ที่งอนเก่งเพราะมันคือเงาะ งอปะคะเล่นตรงนู้นค่ะ ตรงไปเล่นบนไฟอะไรค่ะอ๋อหนูจะเปิดคลิปเต้นให้ดูใช่ไหมใช่โอเคแต่ดูยังไงให้ทุกคนเห็นก่อนหน้าสดเนียนกว่านะพี่นะคะมันมีฟิลเตอร์ด้วยทุกคนแบบกล้องใน I am มันมีฟิลเตอร์นิดนึง <laughs> ก็ไม่ได้สดขนาดนั้นเปิดยังไงอะ คนเห็นไหมอะโอ้เห็นด้วย <laughs> เราต้องสนิทกันเข้าไว้นะคะทุกคนในอนาคตหนูอาจจะแบบนอนไลฟ์บนเตียงสวัสดีค่ะเพิ่งตื่นค่ะไม่ก็แบบทุกคนหนูแปรงฟันอยู่เป็นไงเท่ไหมอะไรเงี้ยในอนาคตเราอาจจะ <laughs> สนิทกันมากขึ้น <laughs> น้องไม่ใส่ฟิลเตอร์ก็ดีกว่าเราน้องไม่ใส่ฟิลเตอร์ก็ดีกว่า ไม่สิ <laughs> ฟิลเตอร์ชื่ออ้าวเหรอไม่มันชัดทุกคนอย่าเถียงดิมันชัดจริงๆนะหนูว่า โยจิ้มแก้มหน่อย <laughs> น่ากลัวอีกแล้ว